สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ วันนี้พี่อ้อยจะมาทำโจ๊กปลาเค็มนะคะ ตัวโจ๊กนะคะ พี่อ้อยจะ ต้มข้าวก่อนนะ ต้มให้เขานุ่มๆนะคะ พอเขานุ่มนะคะ ก็ใช้ที่ตีไข่เนาะ ที่ตีไข่หรือที่ทำขนมอะค่ะ ตีขนมแบบนั้นนะตะกร้อ แต่ พี่อ้อยใช้เป็นตะกร้ออันเล็กนะคะ วันนี้ใช้เป็นหมี่กรอบนะคะ หมี่กรอบเนี่ยใส่เยอะๆอร่อยนะ เขาจะให้ความมันเนาะ ปลาเค็มก็ทอดเหมือนเดิมนะคะ ตอนทอดก็คือใส่ ซอสปรุงรสนะคะ อันนี้เป็นปลาเค็มเจนะคะ ใส่ขิงเลย ถ้า ทานเจนะคะ ก็ ใส่ได้แต่ผักชีนะคะ ต้นหอมไม่ใส่เนาะ นี้พี่อ้อยทำเป็นมังสวิรัตินะคะ ก็เลยใส่ต้นหอมด้วย พริกไทยป่นนะคะ เปิดฝาพริกไทยไม่ออก แป๊บนึงนะคะ เปิดไม่ออกเฉยเลย พริกไทยป่นก็เป็นพริกไทยดำเนาะที่ทำเอง เสร็จแล้วค่ะ พี่อ้อยเคี่ยวโจ๊ก ค้างไว้แต่เมื่อคืนนะคะ เคี่ยวค้างไว้แต่เมื่อคืน แล้วก็เพิ่งจะมาตีตอนเช้านะคะ ตีให้เขา แตกละเอียดนะคะ เนื้อจะ เนียนนะคะ เห็นว่าเนื้อเนียน แต่หลายๆคนถ้าชอบแบบเป็นเม็ดๆนะคะ ก็ไม่ต้องตีละเอียดมากก็ได้นะคะ และตัวโจ๊กก็จะปรุงรสลงไปเลยนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันเนาะ แล้วก็พี่อ้อยก็ฝากช่องหลานชายเช่นเคยนะคะ ฝากช่องน้องซีไว้ด้วยนะ พี่อ้อยวางคลิปของหลานไว้ใต้ช่องพี่อ้อยนะคะ ก็เข้าไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ